วันนี้เราก็จะมีส่งแหนบนะครับ คือแหนบชิ้นนี้นะครับ เป็นแหนบของวีโก้นะฮะเอามาตัดแล้วก็เจาะรู ใหม่หนึ่งข้างนะครับ เพื่อจะเอาไปใส่กับรถนิสสันฟรอนเทีย นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เดินทางมา ทำรถที่ทางอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งแหนบเอาไปติดตั้งเองได้ หรือว่าเอาไปติดตั้งอู่แถวๆใกล้บ้านท่านได้นะครับ นะฮะเราก็ทำการส่งให้ด้วยนะครับ ชุดนี้จะเป็นแหนบของ ตัว นิสสันนะครับนิสสันฟรอนเทียนะครับ นี่ ทำเสร็จแล้วก็เจาะรูให้ใหม่นะครับ ตัดพ่นสีให้เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ทำการส่งครับ ให้ดูครับ เราก็ใช้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือเดี๋ยวให้ดู ตัวอย่างก็คือตัวนี้นะฮะ นิสสันฟรอนเทียนะครับ ก็เท่ากับ Big M นะ นี่ฮะ ก็ใช้แหนบ ตัวนี้เลยที่เอามาทำให้มันเทียบเท่านะครับ เราก็แค่ดัดแปลงนะครับ เข้าดัดแปลงไป แค่ดัดแปลงก็คือการเจาะรูหัวใหม่นะครับ นี่ให้ดูครับนี่ฮะ รูสะดือตรงเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ แล้วก็หัวท้ายตรงนะฮะ นิสสันบิ๊กเอ็มนิสสันฟรอนเทียอยากได้แหนบ ตัว 20 มิลนะก็สั่งมาได้นะครับ เรา ดัดแปลงแล้วก็ส่งให้ได้ถึงบ้านนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้แหนบเอาไปใส่รถรุ่นอะไรก็บอกเราได้นะครับ